เพิ่งไปทำงานมาค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โคเรียทาวน์นะ
ใช่ เราไม่ได้กินร้านนี้มานานมากแล้ว แล้วเราก็อยากกินมากด้วย พี่กันนั่นทีละคะมีความด้วย อาจจะมาอีก2 คนเป็น4 คน แต่อาจจะไม่มาก็ได้ไม่รู้ ไปค่ะ
ดูเลยนะครับร้านนี้
4ค่ะ คนอาจจะแปลกตานะคะ ในลุคของมามีในวันนี้ คือจริงๆเนี่ยตรงนี้ช่างเขาทำให้เป็นผมทรงเกาหลีนะ อย่างเงี้ย นี่เกาหลีไหม ซึ่งมันคือปลอยผมลูกผมอะที่ขึ้นมาจากการกินวิตามินฮาเลโกะอะทุกคน มันสามารถทำมาเป็นผมหน้ามาได้ขนาดนี้เลยค่ะ แล้วก็จะให้ดูคิ้วอันสะดุ้งคือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมื้ออาหารนี้ คิ้วสะดุ้งของมามี อยากจะถามช่างว่าใช้อะไรทา แล้วก็ดูตาสิคะ ไปทำงานมานะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่แบบเราทานมานาน แต่ละทำไมหัวฉันดูเหม่งนี้เขาปัดนี้ เป็นร้านที่ทานกันมานานมากแล้ว ตั้งแต่ก่อนแต่งงานไปนานมากแล้วนะคะ แล้วก็เป็นร้านที่ เรายังชอบมาก หาเวลามากินไม่ค่อยได้เลย เพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าเราทานอะไรกันบ้างนะ
ร้านนี้ก็จะให้เครื่องเยอะนะฮะ มีกิมจิ อันนี้ต้องให้อยู่แล้วสองอัน
กิมจิมี มะเขือยาวชุบไข่ทอด อันนี้ออยชอบมากนี่เป็นแบบกิมจิมะละกอ
คุย
แล้วก็จะมีแบบปลาตัวเล็กๆ มีหัวไชเท้าดอง อันนี้อะไรนะ หอม
แดงมีสาหร่าย
สาหร่ายก็เป็นถั่วฝักยาว
ถั่วงอก
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ถั่วงอก
ถั่วฝักยาวถั่วงอก
อันนี้ก็เป็นครีมสลัดนะคะ ซึ่งแบบเครื่องเคียงเขาก็จะมีแบบสับเปลี่ยนกันไปบางอย่าง บางอย่างก็จะเป็นแบบยืนพื้นนะ ซึ่ง ดีมากจริง
สั่งอันนี้ที่เลยได้ไหมเนี่ย ทั้งหมดนี้คือแบบเป็นของแถมอยู่แล้ว
เป็นของแถมเป็น
สั่งได้อีก
ของกินแนมเครื่องเคียงนะคะ
อันนี้เป็นสลัดของเขานะฮะ
ซึ่งบีมชอบอันนี้มาก
อันนี้คือผมชอ บนะครับน้ำจิ้ม
แล้วก็น้ำจิ้มอันเนี้ยก็คือดี เป็นน้ำมันงา
น้ำมันงา
กับเกลือนะคะ อร่อย
แต่ก่อนจะชอบกินนะ พอมาแรกๆจะรู้สึกว่า อะไรก็แปลกๆไปหมด
จำไม่ได้แล้วอะ ออยเป็นคนไม่ชอบลองของใหม่
ขออันนี้เพิ่มได้ไหมครับ แล้วก็ขอมาอีกนะฮะเพราะเราชอบกิน น่ากินจังเลย
ค่ะหมูตุ๋น หน้าตาดีมาก นี่
ลูกๆน่าจะชอบ
จริงถ้าลูกมาลูกก็ทานอันนี้ได้
หมดแล้วของเรา
ต่อค่ะจานต่อเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดนะคะก็คือซุปเต้าหู้ ดีมากอันเนี้ย ข้างในเขาจะมีไข่ด้วยนะคะเราต้องคนก่อนให้ไข่มันแตก ดีมากเต้าหู้ดีมาก อ่ะถึงเวลากินแล้วค่ะ
เนาะกินกับสาหร่ายแล้ว คือบางทีเรากินแค่นี้แหละ
อ่ะงั้นต้องรู้วิธีกินสไตล์แบบ ออยนะคะจะต้อง ทานผักด้วยนะคะ เราก็จะเอาเนื้อหมูมาวาง ปึ๊บ นี่ แล้วก็จะใส่กิมจิเข้าไป ใส่เข้าไปค่ะ ชอบกินอะไรก็ใส่เข้าไป อันนี้เพิ่งลองกินครั้งแรก
ใส่นี้เข้าไปด้วย
เออ แล้วหอมนะจ๊ะ
อร่อย
ข้าวห่อสาหร่าย
เฮียดู enjoy มาก นี่ครับ กินไปเลย อืม
เอาข้าวไหม
หมดไปแล้วที่หนึ่งนะฮะปิ้งต่อ อ่ะวิธีกินที่ถูกต้อง อันนี้ ใบงา นะ หยิบหมูใส่ ก่อน จิ้มก่อน
น้ำมันงา
น้ำมันงากับเกลือ
แล้วก็ใส่ใบงา
แล้วก็ใส่ใบงา
แล้วก็ใส่งา
แล้วก็ ใส่เครื่องอะไรที่อยากใส่ใส่ไปเลย นี่นะ อันนี้ด้วยนิดนึง
สาธิตจานที่สามแล้วนะคะ กิมจิได้ไหมคะ
อ่ะกิมจินิดนึงนะผมจะ โอ้ไม่มีแต่ชิ้นใหญ่
ไปเลย
ๆว้าว อืม ข้าว
ข้าวสวยร้านนี้คือดี มาก สามีบอกว่าชิ้นสุดท้ายให้ทาน
นี่สุดท้ายแฟนหล่อ
ตั้งปีเลยดูสิ
กำลังเคียมอร่อยที่รัก
ขอเคลียร์ดำๆออกนิดนึง ไม่ได้อ่ะต้องกินเข้าไปแล้วล่ะ ขอน้ำมันงาหน่อยสิ
เรารู้สึกหล่อขึ้นเลย
ต้องกินเยอะๆแล้วละค่ะจะได้หล่อๆ
นี่ปลาหมึกหรืออะไร
ใช่
ผักเหรอ
ไม่หรือปลาหมึก อ๋ออาจจะเป็นหนวด
ไม่น่าใช่นะแต่อันนี้ปลาหมึก
ทุกอย่างหมดเกลี้ยงแล้วนะคะดูสภาพ
แล้วเราผักปลาหมึก
อิ่มอร่อย คุ้มค่ากับที่อยากทานมานาน ผู้ชายเป็นเจ้ามือ อ๋อมีบัตรจอดรถ
จุกมากเลยตอนนี้ แทบลุกขึ้นไม่ได้
บาย
กลับบ้านกันดีกว่าคิดถึงลูกแล้วด้วย กลับมาบ้าน หลังจากที่ออกไปข้างนอกทั้งวันกลับมาลูกโดนแกง ลูกโดนแกงอีกแล้ว
ไหนต้องที่มีของไอเทมใหม่
น้องพี น้องพีมีอะไรลูกอุ้ยน้องพีมีอะไรนาฬิกาลูกไปซื้อมาเมื่อไหร่ น้องพีมีนาฬิกานะครับ ส่วนพี่ทีพี่ที
น้องพีนาฬิกาอยู่ไหนลูกไหนนาฬิกาครับ นะนาฬิกาน้องพีอยู่ไหน
ไม่สนละ
เดินขาโก่งไปนู่น โอ้ โห เหมือนนี่เลยอ่ะเหมือนใส่เอฟเฟกต์ น้องพีครับนาฬิกาหนูอยู่ไหนลูก น้องพี่อ่ะไม่ได้ถ่ายแล้ว น้องพี่นาฬิกาหนูอยู่ไหนโชว์พ่อสิไหนนาฬิกา
โอ้